มีห้ามีเจ็ดมีเก้า
เออ
เก้าสั้น 16 สั้น
โอ้ทีนี้ 7นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
เก้าแล้วก็
7
ชั้นฟ้า
16
ไปแล้ว7 ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ7ไปแล้วนะครับ
15ชั้นดินเนาะ
เที่ยวที่แล้วยัง5อยู่เลยพ่อแม่พี่น้องนะโอ้ยขึ้นมาเรื่อยๆเลย โอ้โห
เพราะว่าคันแม่นเฮาเล่นสามก็คือสามตลอดห้าคือห้าตลอด
ใบเตยหรือใบตอง
โอ
คันสา
้
เนี่ย
มขามมาหาบ่ได้ต้องไปเจ็ด
ครับสวัสดีครับผม
ใบเตย
โอ้ ครับ
TC Channel นะครับ
อ้าวมีสูตรอีก
ตอนนี้มีบายสี
บายสีนะครับใหญ่
นะครับ 7 ชั้นนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะครับ
เดิมนะครับ
มาครั้งนี้มา7ชั้นเลย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม คิดดูพ่อแม่พี่น้องนะหลังหวย
คงจะได้รับรางวัลเยอะ
ดูเอาเด้อ FC เด้อผู้ใดสนใจ
หลัง หวยออกนี่
คนที่
ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะ
หลังหวยเพิ่นก็มาแล้วเด้อเพิ่นได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ FC เด้อ
หลังหวยออกยิ่งใหญ่กว่าเดิมพ่อแม่พี่น้องนะ
ให้ดูให้ดูเนาะให้ดูจุดธูปเนาะใครเป็นคนจุดวันนั้นน่ะ
พูดแล้วหาว่าคุยพ่อแม่พี่น้องนะ ถูกเยอะแน่ๆเลย ใช่ใช่คุณต้องรอถูกเยอะแน่ๆเลย
พี่ชายอยู่ทางไหน
<laughs>
พูดคนพูด
คนไหนล่ะ
คนจัดอยู่ต้น
ครับ
คนบอก
เอานะ
เอา
เอาทะเบียนรถ
ดูครับดูครับทะเบียนรถอะไรเอ่ย
ดูทะเบียนรถนะครับผม
7882
เอานะครับ
ดูเอาครับดูเอาครับใครอยาก
ทะเบียนรถเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทะเบียนรถนะครับ
ทะเบียนรถ
7882นะครับผม101พ่อแม่พี่น้องนะทะเบียนรถนะพ่อแม่พี่น้อง
น้ำมาจับเลย
แคปหน้าจอไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้
โอเคนะครับเลข
ฮะ
เอา
รอบที่แล้วปู่มหามุนี ปู่มหามุนีได้ฉากสวยมากเลยนะคะ
ยังบ่ได้คิดค่าใบสีชมพูอยู่
เอา
แม่ตัวเนาะ คิดเอาแล้วเด้อบาสีน้ำปูเด้อ สงสัยจะเป็นต่อมั้งมืออื่น
หุย
เฮ้ย
อาจุย
ถูกเยอะแน่เลยครับผมสุดยอดนะครับอลังการ
เจ้า
โจ้
งานสร้างมากนะครับคุณอัช
น่าจะเป็นโจ้นะ โจ้น่าจะตามโจ้น่าจะไปตามมา
ตามปู่มณีใช่
ลา
ปู่มหา
ไหม
วดีครับคุณอัชราวดี
มุนีนะ
โอ้ยข่อยจากเมื่อแล้วนี่ข่อยมันดึกแล้วนี่
มาอีกแล้วคุณต้องรอ
เด้อผู้ใดสิมาอยู่น้ำเด้อให้อยู่น้ำอยู่เด้อ
มาแล้วครับมาอีกแล้ว
ส่งให้เบิ่งเด้อจอยเด้อข่อยสิกลับแล้ว
ครับครับ เอาหมอ
มันดึกแล้วลูก
ส่ง
เดี๋ยวเราเข้ามาย่างเพิ่งมาถึง
มาเบิ่งไล่สดรถมาเบิ่งไล่สดรถ ไล่สดเลยไล่สดเลยไล่สดเลยพ่อแม่พี่น้องนะ โพนทอง101นะครับมาถึงที่เลยนะครับมาเยี่ยมถึงถิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องนะมาเยี่ยมถึงถิ่นเลย
นั่งสบายเลยนะครับตอนนี้
มีพญานาคด้วย
แต่ประกอบไม่ถึง 20 นาทีนะครั้งที่แล้ว ทำทั้งวัน
ผู้ใหญ่
ทำ 3-4 วัน ทำ 3-4
ร้อยเอ็ดนะครับผมคุณทองหล่อร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
แต่ประกอบไวมาก
มีองค์พญานาคด้วยใช่ไหมใช่ใช่นะครับ มีองค์พญานาคมาด้วย
มื่อนี้จะเป็นผู้ใดเนาะจุดเนาะ
แคปหน้าจอไว้เด้อพ่อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้
ตอนแรกแอดกำลังจะกลับแล้วนะครับ พอดีโอ้โห เห็นบายสีก็กลับไม่ลงเลย
กลับไม่ลงเลย
กำลังจะกลับอยู่แล้ว
ครับ
นึกว่าหมดรายการแล้วนะครับนี่ปิดท้ายรายการด้วยบายสีนะครับ7 ชั้นนะครับวันนี้
ชั้นอลังการนะพ่อแม่พี่น้องนะ
ชั้นก็ว่าท่วมหัวเราแล้วเนาะ
5 ชั้นนี่ก็สูงเท่าหนู
มีองค์พญานาคด้วยครับผมมีองค์พญานาคด้วยคุณทองหล่อ เที่ยวที่แล้วยัง5อยู่เลยนะคุณทองหล่อนะ มาทีนี้โอ้ย7เลย
ลงเองอัตโนมัติ
เดี๋ยวพาไปดูมุมด้านโน้นนะครับ
นี่เป็นขั้นตอนการประกอบพาน7 ชั้นนะคะโอ้พานใบสี7 ชั้นค่ะ แม่มันชำนาญการมาก
สาวนครน่ารักสุดๆนะครับมันม่วนจ้านะครับมาอีกแล้วนะครับสุดยอดอลังการมากนะครับผม
เหมือนเดิมวันนั้นแหละ
คุณปุ๊กลุกนะครับคุณกระปุ๊กลุกนะครับติดเหลืองไม่แอดนะครับไม่รู้เหมือนกันนะพ่อแม่น้องนะ มารำเก่งนะใช่ใช่พ่อมารำเก่งนะครับอยากเห็นแอดรำนะครับข้าวต้อย ลำนะครับคุณสุริพรนะครับคุณสุริพร
ขึ้นไลฟ์สดอีกรอบนึงก็มายังกลับมาให้กำลังใจกัน
มาจากจังหวัดเลยมาจาก คนท้อง101
ไลฟ์คู่นะคะช่อง
ใกล้ๆเรานี่แหละ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
179นั่นแหละคนจุดธูป
ไอนะคะ มันค่ะที่แรกก็มารอบนึงใจกัน การประกอบบายสี
179เพิ่น
พานบูชา
เบิ้งอยู่นะเบิ้งอยู่บ้าน
วันนี้สูง7 ชั้นนะคะ สุดยอดเลยนะคะ รอบที่แล้วว่า5 ชั้นสุดยอดแล้วนะคะรอบนี้สุดยอดกว่า
2 3 4 5 6 7 ชั้นเนาะ
เข้ามารำด้วยไหมนะครับ เขาไม่ได้รำนะครับ มาไหว้เฉยๆ ครับ มาไหว้
ไม่สะดวกมากลางวันเนาะ
แล้วก็มีธูปมาจุดด้วยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง
พญานาค บายศรีก็มีหลายประเภทครับ บายศรีพรหม บายศรีเทพ
พามาดู วันนี้พามาดูการประกอบ
หลักๆ เขาใช้กันบายศรีปากชามคือหลักครับ แต่ว่า
เจ็ดชั้น
ปากชามก็อยู่ตามตลาดมีขาย เป็นบายศรีพื้นฐาน
จากอำเภอ
บายศรีทั้งหมด
ร้อยเอ็ดนะคะ
เป็นบายศรีพื้นฐานของบายศรีทั้งหมดใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเพิ่นไปขอสัมภาษณ์ในสนาม
โอ้ นี่คือ สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย
มาจากโพนทองบ่ค่ะ อันนี้คุณแม่กำลัง
สวยงามมากเลยครับผม
แม่น
ตามไปเลยครับ สวยงามครับผม
บายศรีปากชาม
ใช่ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดประกอบ